สวัสดีครับ ไม่มีเรื่องอื่นนะ คุณพิธาขายหุ้น itv ไปแล้วปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับพอเขาได้กลิ่นนะ <laughs> เสมียวได้กลิ่นว่าศาลปกครองเนี่ยจะพิพากษาให้ itv ชนะปลัดสำนักนายกนะครับ เท่ากับสถานะความเป็นสื่อของ itv จะกลับมาในเดือนนี้ อาจจะเป็นปลายเดือนนี้นะฮะเพราะถ้าสื่อ itv กลับมาเป็นสถานะเป็นสื่อ หลังจากที่มันตายไป สิบหก ปีแล้วตั้งแต่ปี ห้าสิบ โดนสำนักนายกยึดใบอนุญาตการออกอากาศสื่อเนี่ยปีวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะ ผ่านมา สิบหก ปีฮะสู้คดีมา สิบหก ปี ไม่ชนะฮะมาชนะตอนพิธาถือหุ้นสื่อนี่นะครับ พิธาเขาบอกว่าที่เขาถือมาตลอดเวลาเนี่ยยังไงก็ไปแก้ไขไม่ได้แล้ว ถ้าตัดสินว่าเขาผิดเขาก็ผิด ตัดสินไม่ผิดเขาก็ไม่ผิดไม่เป็นไร แต่ที่เขาขายทิ้งวันนี้ไม่ใช่หนีความผิด เพราะยังไงเขาก็หนีไม่ได้ เพราะว่าเขาถืออยู่ แต่ที่เขาต้องขายไปในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเขาได้กลิ่นไงว่ามันมีกระบวนการพยายามจะฟื้นคืนชีพสื่อให้ itv เพราะนั้นกูรีบขาย